จ้าบ่าวบอยเอ้ยสบายดีทั้งลาวสบายดีทั้งไทยทุกคนทุกหมองทุกบอลพี่น้องวันนี้บรรยากาศก็ประมาณสิบเอ็ดโมง <laughs> เมื่อยนั่งพ่อเห็ดนี่พี่น้องโดนนะกำลังเก็บเห็ดเก็บเห็ดเขาเอิญนะเมื่อยได้พี่น้องพาวเขาอย่าลงทีบพี่พี่น้องดอกนี่มันบ่เห็นมีไข่พร้อมนะพาวยันบ่ทันหมู่เป็นไหนเนาะให้เพิ่นไปก่อนแล่น้ำลังเพิ่นนี่นะเก็บพาวยันบ่ทันเขาพาวยังบ่ทันหมู่มาเบิ่งเพิ่นกำลังเพิ่นได้เฮ็ดแล้วพี่น้องมานมานค่ะแยกย้ายกันพี่น้องไปก็หาเฮาพยานลงหมู่เฮาบ่เคยมาเอาเฮ็ดถ่านก่อนพี่น้องโอ้ยใบตองพัดบางแล้วบัดนี้เขาก็ได้น้ำหมู่อยู่ได้คงมีแต่แนวกินอุ้ยพอน้องเทนหมานขนาดเลยพี่น้องเก็บเอาเก็บเอาไปส่งกระตาพอน้องเทนก่อน
ได้นี่แล้วที่หนึ่ง
เหรอ
ครับ
คือสิมานอยู่ผู้เพิ่นไปก่อนพอดูกระตาหน่อยอ้า
มีไข่มันนี่
หาเลยแต่แค่นี้
โอ้โหพ่อน้องเทน
สวัสดีครับ
จ้า
น่าจะแกมาขโมยไข่หมดแล้วจะเก็บไข่ไว้
ไม่ไม่
พ่อน้องเทนหากินมานนะพี่น้อง
ไข่เห็ดละโงก
โอ้
ไม่ใช่ไข่พวกน้องเคนหรอก
ไม่มาแล้วค่ะไปเรื่อยๆครับผมน่ะน่ะเก็บอะไรก็ได้นะ
งานงานนันดีนะ
น่านใต้นั่นน่ะน่านกำลังออก
ข้างหลังเจ้าก็มีนะ
ครับ
โอ้มันเผาเลยดอกบาน
อืม
เดินไปเรื่อยๆครับผมไป
ไปเรื่อยๆไปเทพบอยทางใด
ตัวไปทางนี้เลย
อ๋อ
เขาเดินงงๆมาแถวๆเราเหมือนกันกับเรานี่ไหม
จ้ะไปสิโง่มากรู้สึกมาก
แต่ถ้าที่จะเอาตรงกล้องขอนมีไหมเห็นแล้วเอ้ยเถ่าแล้วเฮ้ยเจอของเถ่าไม่เอาหรอก
คิวของเขาบ่
น่ะ
อืมเถ่าแล้ว เอานี่เอา อันดี
เขาเดินเร็วกันไปน่ะ
จึงออกไปดูเจ๊
มันฆ่าทางนี้ฆ่าทางตีนคอย
มันเถาแล้วเจ๊
เดี๋ยวดิไม่ที่ทับคอยแล้ว ตอนนี้นะนางบ่จักทางหาพี่น้องเฮาบ่เคยมา โอ้โอ้โทษโทษ
ผมยังไม่เจอจักดอกเลย
พี่น้องดูบรรยากาศ เออ วิว หญ้าเขียวขนัวเลยผู้ ผู้ถ้าผู้พ่อเฮ็ดแท้ๆแล้วผู้
คุณเอาพ่อแล้วเจ๊มาแล้วแม่
ไปไป ไปที่บ่ทันเขา เบิ่งบ่มีกระเช้าเอ้ยเก็บเห็ด อิหยังคือเชวๆดอกใหญ่บ่
พวกกันน้อยนี่นะนี่
เอามาพันเบิดเลย
มันมากำลังสิออก
เดี๋ยวลายดอกเติบนั่นอีกนะ
เฮ็ดปวกบ่เฮ็ดหยัง
นี่ละโง่
อ้า
ตั้งแต่ข้ามวยมาน่ะบริเหตุนั่นก็คือได้มาเก็บนั่นนี่
หาก็ได้บาทเดียว คือมาฆ่าหัว
เจ็ดแปดดอกคุณเด้อ
พอน้องเทศได้เยอะนะ
ไปเห็นลาย
เดี๋ยวว่า
เออเยอะนะ
อยู่
อ่ะพี่กลับมาหาผัวไปแล้ววันนี้นะ
มันงกเรื่อง
เออ
ถามมาแล้วเจ๊เด้อ
ไป
นั่งที่ไปขามตรงนู้น ไป
เจ๊ไปถามได้
นี่ เฮ็ดจังโคโลคเลนี่นะ โอ้มาขี้หินเฮ้ยนึกว่าเห็ด นี่นะ แมงวันก็วนวน ได้บ่จ้านะบ่บ่อย
ไปเฮ็ดสองดอก
อีผูแหละผูขึ้นไปผู
เบิ่งซองนี่ ซองในกระตานะ
ยังทันได้ยังนะอุ้ยเจ้าคือได้เฮ็ดละโงก บ่
ได้
นั่งไปเอาในสาย
พอพอลงเทนเฮงได้ลาย
เอา
นี่เอาวางได้
โอ้ยแล้วบ่าวแล้วก็ได้หมูเดียวเศร้ากว่า
เอาในบ่เท่าขึ้นมาหั่นเด้
เอ๊ะ
ดอกประมาณ
อืม
เพิ่นกะมาน
มานหักบ่โทพอน้องเทนได้ลาย
เออ
อยากไปผูอีกเลย ละคร มานะพี่ นั่นแหละย่างคือไปพี่ ขวามือขวามือ
บ่เห็นหมู่ ป้าดเจ้าห้องที่ว่าคักแท้
ดอกบักเต้นน่ะ
ผู้
ใช่
ผู้ทางหน้าผู้
ต้นหน้าพุ้น ฮะ
ได้บ่แม่ใหญ่เจ้านะ
แม่ นี่แต่หอก
แล้วบ่าวบ่ค้านก็ต่อไปกันโนกแล้วบัด
เออ
สบายดีพี่น้อง
จ้า <laughs> สวัสดีจ้า
มาเฮ็ดพากันอย่าง สองโน่นนะยังบ่เห็นเฮ็ด
มาพี่มาพี่
อืม
มาถึงอีกแล้ว
อืม
ย่างไปมันจังม่วน
ไม่ใช่ดอก
ปลูกค้านช่างปลูก
บ่ขอ ทางไหน
ทางหนาเฮาพุ่นละวะ
หน้าพุ
โอ้โอ้สุบพละสุบ
บ่พี่พี่
โอ้ยนางลำมือทางไปพี่น้อง
บ่มันใหญ่เนาะ
พ่อมัน
อามาน้ำพระเจ้า ยันลงที่
น้ำไม้คือไปตามี
น้ำไม่น้ำไม่อันน้ำไม่ไล่นี่นี่
โดยน้ำไม้ไร
เปลืองใบมัน
ความหัวจะฟังนั่น
อย่างได้ผมไปหาหมองหัว
มันห่วยก็ค่ะ
ขุดกิโลที่
เออคุจิโร่ ใช้ลงบ่ได้บ่บานนี่ ขึ้นเทิงไปหยังผู้ลงผู้ ห่วยยาก
มาเบิ่งน้ำกันในธรรมชาติกับพี่น้อง
ยาก
เฮ็ดแต่บ่ได้ดอก
แต่ธรรมชาติ
มาเบิ่งแต่ธรรมชาติบ่
อีหลี
โอ้
ขอถ่ายคลิปไปด้วยเจ้าพี่เจ้าทานเอ๋ย
ฮาตัวเกาะ
ระวังพลาดทีนเด้อนี่เด้อ
น่าเราจริง น่ายังไงปะงางอยู่
ระวังไงเด้อเจ๊ผมไม่ได้หักเจ้าเด้อ
ปะ บรรยากาศ วิว
เด้อบัดนี้เด้อ
บ่บอยหินคืองามมันจะยืนนะ
โด
คือเลิศแท้
อีหลี
อย่าคืออัน อย่าคือบ้านนะ <laughs> อย่าคือช่วงบ้านอันบ้านปูนบ้านอันนั้นนะ
มาได้ส่งแหละ แต่ผมจักเมืองบาดาลบอก
เมืองบาดาลบ้านนี่นะ
ลุมลุมบอลเฮา
อ้าว ลงหวยว่าปะนี่นะ
ลุมบอลเฮาอันกวาดว่า
ลงห้วยอีกพี่น้องคือเก่า
เอาไปขึ้นทางหน้าบัดนี้
พี่มาคืนพี่
เจ๊
ฮะ
ขึ้นทางไหนคะ
มาคืนพี่ พี่คืนทั้งพูดบอก ยากมาเลย บรรยากาศพี่น้อง
บอข่อยทั้งทั้งที่เขาขวมห่วยมากแมนบอ
อืม
มาเจอห้วยอีกพระถิ่นพา งง
โอ้ยพี่น้องป่าเทพป่านั่งละลุง รู้สึกว่า ปูจักยังเลยพี่น้อง โพดโพ ลงหน้าลงหลัง พี่น้องป่าวิว ขนาดเลย โอ้ สามสิบองศา มาบ่อยเพิ่นประจักกาม เราลง ช่องกระตาเนี่ยบ่มีเจ้านะ
บ่ได้ตั้งแต่ขามห้วยมาอยู่พุ่นนั่นได้เก็บเห็ดละโงก
เออ
ก็เฮ็ดไข่
ซับก็ข่อยเนี่ย
มันป่าโคกป่าโนนหินแห่
แม่น
กินห้วยมันบ่ออก
ยาย
ดินอันนี้นั่นเฮ็ดปวกเนาะบ่มีเนาะ เฮ็ดปวกดอกใหญ่ๆ
ไปบอกว่าสิลบขามห้วยเพิ่นอะไรอีกนะ
ยาย ขอลงอยู่นี่ฮอดซะแหละ
เมื่อทางเก่าบ่
ยังนอนอยู่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาข้าวมากินนะอ่ะ เฮ้ย มาเด้อมาเด้อ
พูนเขาเจ้าหาทั้งคู่
ยายก็ลงเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะ
นั่งพักผ่อนเขาพี่น้อง
เนี่ยขึ้นมาบริไก่
เนี่ย ย่างขึ้นบ้าน
ขึ้นมาบริไก่
นั่งลงไปจักกำจักพายเลย ลงเลย เพราะบ่มีป้ายอ่าน <laughs> บ่มีป้าย
อีกดอกเดียว
ให้น้องเทนได้บ่
หน้าของได้น่ะเต็มกระตาเลย
กระต้าแล้วมีแต่พัก
ซองอีแล้วกระตาพอน้องเทน
ได้สุดนะ
เอาไม่เลยเขา กินเขา
ดาวน์โหลดเท่าแล้วครับ ลงโคกเก่านะ
นี่นะเอาปะสิ
โคกเก่า
โคเก้ากับย่างขึ้น
ปะสิไปหารถให้ยังไม่แต่ย่างไปแล้วแหละน่ะป้ามันสิฮอดเลย
อันนี้โคกเก่าเข้ามา
นี่น่ะโคกเก่า
สิเสียเวลาขึ้นลงขึ้นลง
นี่น่ะโคกตาลขู่นี่น่ะโคกตาลขู่
เออ
ขามหัวช่องเขื่อน
เฮ็ดข้าวก็ได้ทำนี่เลยพี่น้อง
เฮ้ย มันเข่าแล้วแต่ว่ายังอันอันนั้นเยอะมันให้กัน
เบิ่งดู
อันนี้ขาวข้างในมันข้างใน
เฮ็ดพ่อนางบ่ มาพ่อเฮ็ดพ่อนางแล้วมันพี่น้องบัดนี้นะ
เอาโลดว่าเอื้อยเฮ็ดโพนางนั่น มึงอย่าไปปาดทิม
เฮ็ดพ่อนางได้แก่ก็กินได้ได้
เออแก้กับกรอบนี่นี่นี่
แม่น
ขาวนี่แม่นบอล
เห็ดตัวนั้น
แม่นบ่พอบ่แม่นพาย
เออดอกยังน้อยอยู่นี่นี่นี่
เฮ็ดพ่อพายเออ มันกำลังเป็นนั่นเป็นใหญ่
ไปนางบอลไปกินข้าวกับบอลไปหน้า ไปกินบอลนี่หน้าหน้ามือ
มาพ่อเฮ็ดเพาะพี่น้องฮอดโน่นเฮ็ดเพาะแต่ว่านั่งบ่จักกำบ่จักพายพี่น้องมานะเพิ่น ลงหน้าลงหลัง <laughs> คือนางว่าบ่มีป้ายอ่าน โพดโพลงที่ลงที่โคกพี่น้องโพดว่าโคกใหญ่ บ่เคยมา
ที่เราขุดดูที่มันใหญ่หรือยัง
จิ้งหรีดอ๋อ หน้าขุดเนาะดินอ่อน
ฮะ ไหนล่ะสดลิบเลย
ดินอ่อนๆอ่อนๆ ให้ให้ดูหน่อยตัวมัน
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้ยตัวเล็ก
กำลังมีปีก
เออกำลังจะปรุงปีก
ปล่อยไป
อ้ายคือวิวงามแท้บรรยากาศดีที่พี่น้อง
เอามาลงตอนที่เขาขวมหวยมานี่ยาย ย่างไปย่างมาพอมาเห็นหวย
บรรยากาศดีกระดอกพี่น้อง
มันห่วงมันความลบไปลบมา
ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงพี่น้อง กำลังจะนั่งกินข้าวอยู่
ไปมา
แม่เดี๋ยวแจ็คชั่วโมงแหละถ่ายคลิปได้ไหมเออ
ได้สองได้สองคลิปแล้วค่ะ พอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าไปเก็บเห็ดละโงกต่อ
ยังมืดอยู่